รู้ตัวว่าพี่ไม่มีปัญญา จะแต่งเนื้อทองน้องข้ามาเป็นคู่ค้าเวลายามนอน ทั้งจนไม่หล่อ ใครหนอจะมาอาทร อายุก็เข้าครึ่งค่อนแต่หาคู่นอนไม่ได้สักคน
ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่งนะคะอยู่จังหวัดราชบุรีนี่เองนะคะ และถนนเส้นนี้นะคะ ก็เรียกว่าถนนสายไผ่สามเกาะนะคะ
รักคนเชื่อต่อยบ้านอยู่ติดกัน
หนองไก่ขันนั่นเองนะคะ ถนนเป็นถนน
บ้านเราแค่เพียงรั้วกัน
ลาดยางเลยแบบนี้เลยนะคะ กว้างนะคะเป็นถนน2เลนกว้าง6 เมตรค่ะแปลงที่ดินของเรานะคะ
มองเห็นกันทุกวันหน้ามน
แปลงนี้
อยากพูดอยากบอก
อยู่ทางขวามือนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ
ก็พูดไม่ออกเพราะจน
ก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ
รักเธอก็รักท่วมท้นแต่น้องหน้ามนคงไม่รู้ตัว
และแปลงที่ดินเราก็อยู่ติดถนนลาดยางแบบนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วนะคะ นี่ค่ะเริ่มจากเสาเขตนี้เลยนะคะ
บ้านน้องสองชั้นสีสันงามตา
เสาเขตนี้ต้นนี้เลยนี่
บ้านเรานั้นมุงด้วย
อันนี้คือหลักหมุดนะคะเขาปักเสาไว้ ให้รู้เขตนะคะ นี่เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ก็หน้ากว้างนะคะติดถนนนี้นะคะ ถนนกำลังมีรถวิ่งอยู่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาเย็นนะคะใกล้พระอาทิตย์ตกดินแล้ว หน้ากว้างนะคะ จากเสาหลักตรงนี้นะคะ ก็ไปถึงเสา ต้นนู้นเลยนะคะนี่ ต้นนู้นเลยเดี๋ยวจะพาเดินไปดู อันนี้เราขยายให้ดูก่อนนี่ หลักเขตของเขานะคะ คือต้นนี้ นี่ค่ะ เสาต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่อยู่กองดินดำๆอะค่ะ เนี่ยหน้ากว้างติดถนนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แปลงที่ดินนะคะ เข้าไปอย่างนี้เลย ลึกก็ความลึกนะคะ ก็ แนวด้านซ้ายมือเนี่ย ลึกประมาณ300กว่าเมตรได้ค่ะ เดี๋ยวให้ดู เดินจากหมุดนี้นะคะ ไปหมุดนู้นเลย แนว ติดถนนหน้ากว้างของแนวติดถนนนี้นะคะ เดินไปทางทิศตะวันตกค่ะ ด้านหลังแปลงที่ดินจะเป็นวิวภูเขานะคะ ทิศเหนือ ที่ดินสวย วิวสวยด้วยนะคะ เป็นวิวภูเขาแนวยาวเลยเห็นชัดเจนมากเลยนะคะ นี่แล้วบรรยากาศก็แบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศเห็นพระอาทิตย์ส่งแสง ยามเย็นแบบนี้ค่ะ ตกดินแบบชัดมาก สวยมาก เป็นแปลงที่ดินที่แบบบรรยากาศดีเลยนะคะ แล้วก็เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูหลักเขตนะคะ ช่วงนี้ก็รถสัญจรไปมานะคะ ตรงนี้นะคะ นี่คือหลักหมุด เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ นี่ก็ความลึกนะคะ ความสูงเนี่ยจากถนน แล้วก็ ลึกลงมาถึงเนี่ยประมาณถ้าเกิดจะถมก็ประมาณ
50 เซนค่ะ
นี่ค่ะ แนวเขตของเขานะคะ ต้นนี้เลยหลักหมุด นี่ค่ะ หมุดเขาฝังอยู่ข้างล่างนะคะเขาก็ปักเสาไว้ให้นะคะ นี่คือหลักเขตของเขาเลยนะคะ แปลงที่ดิน ของเรา ก็คือเสานี้ไปถึงเสานู้นเลยนะคะ จากเสานี้ ไปถึงเสาเมื่อกี้ ที่เหมียวให้ดูนะคะเนี่ยเสาต้นนั้นนะคะ ก็คือแนวติดถนน ทางหลวงนี้แหละค่ะ ด้านหน้าเนี่ยที่หันออกไปทางถนนเนี่ยทิศใต้นะคะ ส่วนด้านนี้ที่เขากำลังก่อสร้างเห็นปูนขาวๆไหมคะอันนี้เขากำลังทำ เป็นสวน ไร่ทุเรียนอยู่นะคะเป็นแปลงใหญ่เหมือนกันค่ะ นี่ ของเราเนี่ยค่ะจากเสาต้นนี้นะคะก็ลึกเข้าไปนะคะ นู่นเลยเดี๋ยวจะพาเดินดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินดูไปเลยนะคะ จากเสาต้นนี้ ความลึกเข้าไปเนี่ยประมาณ300กว่าเมตรได้นะคะขออนุญาตเดินข้างบนเลยนะคะบนดินนี้นะคะ อันดินนี้ก็เป็นแนวของเขานะคะของเราก็นี่ค่ะ เสาหลักนี้นะคะเดี๋ยวจะเดินให้เห็นเลยนะคะ เดินเป็นแนว ลึกเข้าไปนะคะประมาณ300กว่าเมตรได้นะคะ แปลงที่ดิน ตรงนี้ค่ะขอเดี๋ยวให้ดูข้างๆก่อนเห็นไหมพระอาทิตย์ตกดินสวยไหมคะ บรรยากาศแบบนี้เลยนี่มาชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน นี่เขากำลังปรับพื้นที่นะคะทำสวนไร่ทุเรียน เดี๋ยวเขาจะเอาทุเรียนมาลงนะคะ นี่ค่ะแนว ขออนุญาตเดินข้างล่างดีกว่าข้างบนมันเป็นดินปูนเดินยุบยับยุบยับกลัวลื่น นะคะเขาจะปักธงไว้เป็นแนวเนี่ยค่ะแนวเขตของเขาเลย เขตของพื้นที่นี้นะคะ ทั้งหมดนะคะพื้นที่ลืมบอกไปพื้นที่นะคะที่เหมียวจะพามารีวิวในวันนี้นะคะเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะคะขนาดเนื้อที่อยู่ที่22ไร่นะคะกับ2งาน96ตารางวานะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมีแนว คัน เขาก็เนี่ยค่ะทำร่องเหมือนคล้ายๆคันนาไว้อะค่ะ จะปักธง ไว้เป็นแนวให้เรา รู้เขตนะคะ เดี๋ยวแวะหมุนกล้องให้ดูชมสวนแปลงนี่ เนี่ย แปลงที่เขาจะทำไร่ทุเรียนนะคะก็ติดกับของแปลงของเราเลยนะคะ นี่เขากำลังปรับพื้นที่นะคะทำสวนทุเรียน เดี๋ยวเราเดินแนวของเราไปก่อนนะคะ แนวธงนี้ค่ะ ประมาณ300กว่าเมตรนะคะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปให้ดูสุดเลยเนี่ยเขาจะปักธงแนว เป็นแนวอย่างเงี้ยค่ะตรงเข้าไปเลยค่ะเนี่ย สบายมาก การเดินของเดี๋ยวนะคะก็ สบายเลยค่ะ เดี๋ยวเดินวันละ5กิโลได้สบายๆเลยนะคะ 5-10 กิโล ดูวิว เอาหมุนให้ดูอันนี้ด้าน เดี๋ยวขากลับดีกว่าให้ หมุนตอนนี้เดี๋ยวจะงงนะคะ เดี๋ยวจะเดินให้สุดเขตเลยข้างหลังเนี่ยจะเป็นทิศเหนือนะคะแนวภูเขายาวๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ภูเขาเห็นไหมคะ เห็นภูเขา ของจริงนี่เห็นภูเขาชัดเจนมากเลยนะคะแต่ทีเนี้ยกล้องเนี่ยปรับให้มันเห็นระยะไกลนะคะ จะได้เห็นภาพมุมกว้างอะค่ะ เดินไปเดี๋ยวขากลับจะได้เห็น ชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังตกมาแล้ว นี่ค่ะ หันหลังอยากจะหันหลังกล้องกลับไปให้เห็นจังเลย ว่ามันสวยไหม ขอดูพระอาทิตย์ก่อนนะคะ นี่ค่ะ พระอาทิตย์ตกดินเมื่อกี้เราเดินมาจากนี่นะคะถนน เห็นถนนไหมคะ รถวิ่งไง ด้านหน้านะคะก็จะมีวิวภูเขาเช่นกันนะคะมองเห็นวิวภูเขาเนี่ยเห็นรถวิ่งไหมคะเมื่อกี้เราก็เดินมาจากถนนนั้นนะคะ เนี่ยก็เห็นวิวภูเขาเหมือนกันเลยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ ทั้งทิศเหนือทิศใต้เลย แล้วก็วิวพระอาทิตย์ตกดินด้วย วิวพระอาทิตย์ตกดินนี่เห็นชัดเจนมากเลยนะคะ สวยงามเลยบรรยากาศดีที่สวย ทำเลก็ดีด้วยค่ะติดถนนเนี่ยเขาจะมีแนว ปักธงไว้แบบนี้ค่ะเป็นแนว ยาวไปเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูสุดๆเลยนะคะ ไหนๆก็มารีวิวแล้วนะคะเราก็เดินให้ รอบที่เลยค่ะออกกำลังกายไปด้วยนะคะ แข็งแรงชอบอยู่แล้วค่ะ ชอบเดิน การเดิน การวิ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับสุขภาพ ทุกวันนี้ก็เดี๋ยวก็ไปออกกำลังกายนะคะเดิน 5-10 กิโลอะค่ะ แล้วแต่วันและเวลา ไปเต้นด้วย เดินด้วยวิ่งด้วยนะคะ วันไหนแรงเยอะหน่อยก็วิ่ง เต้นเสร็จแล้วก็ไปวิ่ง วันไหนแรงถอยหน่อยก็เดินค่ะเต้นเสร็จแล้วก็เดิน นี่ก็เป็น แนวธง เขาทำแนวไว้ให้นะคะ เห็นเสาละ เรา ตัวเล็กๆแบบนี้นะมีคนบอกว่า คิดว่าเราแบบ อ่อนแอมั้ย <laughs> มีคนพี่ก็ถามไหวเหรอคะ <laughs> เดินไหวเหรอพี่ผู้ชายนะ โอ้รู้จักเราน้อยไปแล้ว เราจะบอกว่าขาลุย ตัวเล็กนะคะแต่ชอบลุย อยู่ง่ายๆค่ะเป็นคนแบบอยู่ง่าย กินยาก <laughs> อยู่ง่ายแต่กินยากนะคะ นี่ก็เป็นแนวอีกแนวหนึ่งนะคะ เหมือนจะง่ายนะคะ ง่ายแบบขาลุยไงชอบลุยชอบลุยลุยชอบ เที่ยวป่าเที่ยวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นคนแบบนี้แหละ มีโลกส่วนตัว บางครั้ง นี่ค่ะอันนี้คือหลักหมุดด้านหลังนะคะ หลักที่3นะคะเมื่อกี้เราเดินมา2หลักแล้ว อันนี้คือหลักหมุดด้านหลังนะคะเดินมาก็ ประมาณ300กว่าเมตรได้330 340นะคะเนี่ย อันนี้พระอาทิตย์ สวยเลยนะคะ อันนี้เป็น ไร่ทุเรียนของเขานะคะติดกับแปลงของเราเลยนี่ค่ะเราก็จะเป็นแนวดินเนี่ยค่ะดินดำๆเนี่ย ลึกเข้ามาแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมด้านหน้าก็มีภูเขาด้วยนะคะวิวภูเขาอย่างที่บอกอะค่ะของจริงเนี่ยเห็นวิวภูเขาชัดเจนมากเลยนะคะแล้วก็พระอาทิตย์เนี่ย ก็ตกดินแบบเห็นชัดเลยอะค่ะของจริงจะสวยกว่าในรูปนะคะบรรยากาศดีมากเลย ไม่ได้โกหกนะคะ อันนี้คือมาสัมผัสของจริงเองนะคะ แล้วก็เห็นบรรยากาศจริงๆว่ามันเห็นภูเขาวิวชัดเจนจริงๆค่ะ นี่แล้วก็ด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็ประมาณความกว้างนะคะก็ ประมาณ140นะคะ140 เมตรได้นะคะเอาเลขกลมๆไว้ก่อนนะคะ นี่อันนี้คือเสาหลักที่3นะคะ ก็ มันที่ดินมันจะเป็นเหมือนรูป ขวานนะคะด้ามขวาน ด้าน มันจะด้านหน้าเนี่ยมันกว้างอยู่ที่80 เมตรแล้วก็ด้านหลัง ลึกเข้ามา300 กว่าเมตรใช่ไหมคะด้านหลังก็กว้างประมาณ140 เมตรนะคะ หมุดเขาก็จะ1 2 3อันนี้หมุดที่4นะคะ หมุดที่4นี้ยังไม่ใช่140นะคะต้องไปอีกอันนี้ก็คืออีกหมุดหนึ่งนะคะหมุดที่4นี่ที่ดินนะคะอยู่ในแปลงของเรา เดินมาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหมุดที่4ค่ะ ก็เป็นแนวไร่อ้อยเนี่ยค่ะด้านหลังนี่เป็นไร่อ้อยนะคะ นี่ขึ้นไป บนหินหิมะก่อนนะคะ นู่นมีหมุดอีกอันนึงด้านหลังนะคะด้านหลังเราจะมีหมุด3อัน ที่ปักไว้นะคะ3โอ้โห อุ้ย โอ้ย ดินปูนโอ้ย หิมะถล่ม นี่เราก็ลื่นหน่อยนิดนึง ขอเดินข้างบนแล้วกัน เดินข้างล่างดีกว่า หินมันเป็นหินค่ะ หินปูน นี่ มารีวิวที่ต้องใส่กางเกงขายาว ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ ป้องกันตัวเองก่อน พาไปดูหมุดนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็สนุกดีนะคะมารีวิวที่นะคะมันได้เหมือนเปิดผจญภัย อันนี้ก็จะเป็นธงนะคะที่เขาปักไว้เนี่ย แนวธง เราก็เดินตามแนวธงนะคะเดี๋ยว มาดู หมุดที่5ลื่นหน่อยนะคะเป็น หินปูนก็พาเดินไปให้ถึงหมุดที่5ก่อน นี่ค่ะ ลุยป่านิดนึงนะคะ ต้นไม้ นี่ค่ะอันนี้ก็คือหมุดที่5นะคะ ด้านหลังก็คือของแปลงที่ดินนะคะด้านหลังเลยนะคะ งูอย่าฉกแล้วนะ ไม่มีนะต่างคนต่างอยู่นะ นี่ค่ะหมุดที่5ขออนุญาตไม่เข้านะคะเพราะว่ามันเป็นกอ มันเป็นกอ ขออยู่แค่นี้แล้วกัน นี่ค่ะ นี่คือหมุดที่5นะคะเห็นไหมคะเสาหมุดนี้นะคะ ปักเสาไว้ให้เห็นหลักเขตนะคะหมุดก็อยู่ข้างล่างอะค่ะ เนี่ยค่ะก็คือหมุดนี้ไปถึง หมุดนู่นนะ ด้านหลังเนี่ยประมาณ140เมตรนะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะที่ดินของเรานะคะด้านหลังมันจะกว้างอุ้ย ตายละ ดูนี่ดิ ดูกางเกงเรา โอ้โห ดอกติดเต็มเลยค่ะขออนุญาตนะคะให้ดูนี่ การ รีวิวที่ดินนะคะท่านก็จะต้องอาจจะเจอแบบนี้นะคะ ดอกหน้าค่ะติดกางเกงเต็มเลยก็ว่าอยู่ทำไมมันเจ็บๆคันๆนี่ ไปต่อไม่เป็นไร เดี๋ยวไปถอดเนี่ยในรถเอา นี่นะคะก็เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนู้นเลยนะคะออกพระอาทิตย์รับฟ้าไปละ ก็จะให้ดูพระอาทิตย์หน่อย พระอาทิตย์ก็ จะรับฟ้าแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนู้นนะคะก็ประมาณด้านหลังเนี่ยกว้างประมาณ140เมตรได้นะคะ พาไปเดินข้างบนไหม เดินข้างบนดีกว่าเนาะ ปีนขึ้นดีกว่า เอ้ย โอ้สุดยอดรีวิวข้างบนนี่สวยกว่า อันนี้เราก็อยู่บนกองหิมะนะคะ สีขาวเลยไม่ใช่ญี่ปุ่นนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บดอกหญ้ามันทิ่มไง นี่ค่ะ วิวบรรยากาศสวยๆอย่างนี้เลยนะคะโหน่าเล่นสกี นี่ ไปต่อค่ะโอ้ย แนว เดี๋ยวด้านนี้นะคะแนวด้านนี้ เดี๋ยวไปพาไปดูหมุดด้านนี้อีกนะคะ เมื่อกี้หมุดที่เท่าไหร่ละ1 2 3 4 5 5หมุดหมุดที่5อันนี้เดี๋ยวพาไปดูหมุดที่6นะคะ วันนี้มาแบบผจญภัยสนุกมากเลย ได้เดินบนหิมะเอา นี่นะคะ นี่ดูทางที่เราเดินมาสิแบบนี้เลย เดี๋ยวหันหลังให้ดูก่อนนะคะ โอ้โหด้านหลังเนี่ยบรรยากาศเห็นไหมคะ เป็นวิวภูเขาแบบนี้เลยนี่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  นี่ของจริงแบบอย่างนี้เลยชัด วิวภูเขาแนวยาวแบบนี้เลยนะคะ นี่ยาวตลอดแนวแบบนี้ ชัดมาก นี่ในแปลงที่ดินเรานะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ลับฟ้าลงไปแล้วนะคะ เราเลือกที่จะมารีวิวช่วง เวลาแบบนี้เพราะว่า จะมาชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะสวย แล้วก็มันไม่ร้อนด้วยนะคะ <laughs> ก็กลัวแดดเหมือนกันเป็นคนชอบลุยก็จริงนะคะแต่ก็ เป็นผู้หญิงเนาะก็ยังกลัวแดดบ้างธรรมดา กลัว ผิวเนาะโดนแดดมากๆก็ไม่ดีนะคะ ไม่ดี แดดบ้านเรามันแรงจริง ยิ่งเป็นแดดช่วงหน้าหนาวด้วยนะคะ ร้อนเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ไม่สู้แดดค่ะ อันนี้ก็เป็นธงแนวธงที่เขาปัก บอกระยะไว้นะคะบอกแนวเขตไว้อะค่ะ นี่ เราเดินแนวเขตนี้มาเลยนะคะ พาไปดูหมุดก่อนหมุดที่6นะคะ อุ้ย หมุดที่6นะคะ โอ้ย เดี๋ยว ที่ อันนี้หมุดที่ลืมหมุดนะหมุดที่5ไปดูหมุดที่6นะคะนี่ค่ะ อยากให้ดูนะคะเนี่ยหมุด ที่6นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เราไปต่อแล้วก็ไปหมุดที่7
ดูเนี่ยเต็มตัวเลยโลก
หมุดที่6ค่ะ อันนี้ก็เป็นหมุดที่7นะคะ หมุดที่7เดี๋ยวรีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดู ภาพของแปลงที่ดินนะคะนี่เป็นหมุดที่7ที่บอกว่าเป็นเหมือนด้ามขวานนะคะ นี่ก็เปลี่ยนชุดใหม่นะคะที่แรกเขามาชุดรอ เราไปแวะคาเฟ่มานะคะก่อนมารีวิวที่ดิน เละเลยค่ะไปเที่ยวคาเฟ่มานะคะ ใกล้ๆเนี่ย ไปเล่นลุยน้ำเละเลย โอ้ด้านหลังสวยเลยนะคะแปลงที่ดินเหรอ อันนี้หมุดที่7ใช่ไหมคะนี่หมุดที่8หมุดที่8นะ อันนี้ก็จะเป็นหมุดที่8นะคะ นี่เดี๋ยวจะโชว์ด้านหลัง นี่ ก็จะตรงนี้จะเป็นเหมือน เป็นหน้าขวานนะคะช่วงหลังเนี่ยหน้ามันจะกว้างกว่าด้านหน้านั่นเองนะคะ นี่หมุดที่8นะคะแล้วก็แนวนี้เลยค่ะจากหมุดที่8แล้วก็จะไปบรรจบหมุดที่1ด้านหน้าค่ะ ที่เหมียวพาเดินตั้งแต่ หมุดแรกเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ด้ามของมันนะคะด้ามขวาน เหมือนมีตัวอะไรเดินในนี้ด้วยอะไรอ้อยเนี่ย นะคะ นี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะรีวิวที่ดินบูโน่พาทัวร์ พี่โน่เขาจะพาดูที่ดินมาหลายแปลงแล้วนะคะ แล้วปิดมาหลายแปลงแล้วด้วย ที่พี่โน่มารีวิวนะคะ ตอนนี้เขาอายุเยอะแล้ว <laughs> เดินจะไม่ค่อยไหวแล้ว เดินมาหลายแปลงแล้ว หลายจังหวัดด้วยนะคะพี่โน่นี่ของเราเนี่ยไปรีวิวที่ดินหลายจังหวัดเลยนะคะ สระบุรีก็ไปมาแล้วอยุธยาสระบุรีราชบุรี อัมพวา ลพบุรี ลพบุรีด้วยนะ ใช่ไหมพี่โน่พี่โน่พาไปรีวิวที่ดินที่ลพบุรีด้วยใช่ไหมครับ <laughs> รถพี่โน่เขา เดี๋ยวพาไปดูบรรจบหมุดแรกนะคะ ก็แนวตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ในแปลงที่ดินของเราด้วยนะคะ สวยไหมคะ นี่ก็จะเป็นต้นไม้นะคะใหญ่ ต้นอะไรอ่ะต้นไทรหรือเปล่าไม่ใช่นะ นี่นะคะหลังให้ดูนะคะ แปลงที่ดินหมุนให้ดู แวบ ติดกับสวนทุเรียนเลยสวนไร่ทุเรียนเดี๋ยวเขาจะเป็นไร่ทุเรียนละ หมุดนี้นะคะดูหมุด แรกเลย ก็มีทั้งหมด8หมุดนะคะ ที่ดินแปลงนี้ ตอนนี้ก็ น่าจะ เลิกงานกันนะคะรถก็จะวิ่งสัญจรไปมาเยอะหน่อย ช่วงเย็นๆนะคะ อ้าวเสียดายเนาะวิวตอนพระอาทิตย์ตกดินน่ะเลย ไม่ได้หมุนกล้องให้ดู เอ๊ะหมุนนี่นะดูแล้วนี่ชมแล้วเนาะ นี่ค่ะก็มาบรรจบหมุดแรกอะค่ะที่ เหมียวเริ่มรีวิวตั้งแต่แรกก็คือเสาต้นนี้ค่ะนี่คือหมุดที่1เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะไปหมุดที่2อันนั้นนะคะ แนวถนนกว้างประมาณ80เมตร หมุดนู้น แล้วก็ ด้านหลัง ก็กว้างประมาณ140เมตรค่ะ แนวภูเขานะคะด้านหลังนี้ เป็นวิวภูเขาทิศเหนือค่ะ ด้านหลังเราจะเป็นทิศเหนือนะคะ140เมตรนะคะก็ในแปลงที่ดินของเราจะปักหมุด ไว้ทั้งหมด8หมุดค่ะ แล้วความลึกนะคะทางด้านติดกับแปลงสวนทุเรียนอะลึกก็ประมาณ300กว่าเมตรนะคะ340เมตรได้นะคะ ประมาณนะคะ ด้านข้างของเรานี่ก็จะเป็นไร่อ้อยนะคะ เนี่ยแนวเขตของเรา ถนนนี้นะคะก็เป็นถนน ลาดยางนะคะกว้างประมาณ6เมตรนะคะเป็นถนน2เลนสวนกันไปมานะคะเรียกว่าถนนสายไผ่สามเกาะนะคะแล้วก็ วัดหนองไก่ขันก็จะด้านนี้ค่ะ เมื่อกี้เราวิ่งเข้ามาจากถนนเนี่ยที่วิ่งเข้ามาเนี่ย ถนนโคกสูงหนองเป็ดนะคะ เรามาจากถนนสายโคกสูงหนองเป็ด แล้วก็เลี้ยว ตรงทาง CJ7 นะคะตรงสี่แยกไฟแดงจะมี CJ และ7นะคะเลี้ยวเข้ามาเนี่ย ประมาณ3นาทีก็ระยะทางก็ประมาณ 1.4 กิโลนะคะก็มาถึงแปลงที่ดินของเราแปลงนี้ค่ะ นะคะ แล้วส่วนด้านนี้นะคะด้านทางซ้ายมือเนี่ย มุ่งหน้าไปออกทางวัด เดี๋ยวดิอยู่ๆก็ลืมนะ <laughs> วัดหนองไก่ขันค่ะขอโทษทีนะคะเนี่ยทางนี้นะคะทางด้านซ้ายเนี่ยมุ่งหน้าไปออกวัดหนองไก่ขันค่ะ ส่วนด้านขวามือนี้ก็ที่เราเข้ามาจาก CJ และ7นะคะถนนโคกสูงหนองเป็ดนั่นเองนะคะ1กิโลประมาณ 1.4 กิโลค่ะ ก็มาถึงแปลงที่ดินของเราก็อยู่ฝั่งทิศเหนือนะคะด้านหลังเป็น วิวภูเขาด้านหน้าก็เป็นวิวภูเขาด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เห็น พระอาทิตย์ตกดินวิวสวยมากบรรยากาศดีเขาบอกก็เดินทางนะคะจาก กรุงเทพเนี่ยก็ใช้เวลาในการเดินทางก็ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ1ชั่วโมงกว่าๆส่วนนครปฐมเนี่ยจากเซ็นทรัลนครปฐม ก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ43นาทีค่ะส่วนอำเภอบ้านโป่งก็ประมาณ25นะคะ25นาทีก็ถึงแล้วนะคะส่วนจังหวัดราชบุรีนะคะก็เดินใช้ระยะเวลาเดินทางพอๆกันเลยค่ะก็ประมาณ เกือบตีสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะคะ เมืองกาญด้วยเช่นกันนะคะเมืองกาญราชบุรีเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางพอๆกันเลยนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ ก็เห็นไหมคะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะขนาดเนื้อที่ทั้งหมดเลย22ไร่กับ2งาน96ตารางวา ติดถนนดำเส้นนี้เลย หน้ากว้างติดถนนนี้ก็80เมตร นะคะ เราขายไม่แพงเลยนะคะเราขายยกแปลง เลยทั้งหมดเลยนะคะตกตารางวาละ 1,650 นะคะ 1,650 นี้ราคาจับต้องได้เลยนะคะ วิวดีบรรยากาศดีทำเลดีด้วยนะคะไล่ล้อม ข้างหลังเนี้ยก็จะเป็นโรงงานโกดังนะคะ ไม่เปี่ยวด้วยนะคะถนนเส้นนี้มีบ้าน อาศัยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ในแปลงที่ดินก็มีต้นไม้ใหญ่ให้ด้วยนะคะให้ ร่มเงานะคะตรงที่รถจอดเห็นไหมคะ ก็ถ้ามากลางวันก็เอาเก้าอี้มากางนั่งกันใต้ต้นไม้นี่ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ วิวภูเขา เคยมาตอนหน้าฝนนะคะ โหบรรยากาศแบบดีมากอะค่ะหลังฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ ท่านใดนะคะสนใจที่ดินนะคะแปลงใหญ่แบบนี้สวยๆทำเลดีๆแบบนี้นะคะติดต่อเหมียวเข้ามาได้นะคะที่ ldn.property นะคะสังกัดอยู่บริษัท Realty One Estate ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะที่เบอร์ 095-963-0395 ค่ะเรามีแปลงที่ดินสวยๆทำเลดีๆนะคะอีกหลายแปลงเลย ก็สนใจนัดหมายอยากจะชมของจริงก็ เดี๋ยวเหมียวส่งพิกัดให้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่สะดวกมาดูของจริงเหมียวก็มีรีวิวให้ดูอย่างละเอียดเลยนะคะให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนที่จะมาชมของจริงนะคะแล้วก็อาจจะ ดูตามพิกัดก็ได้นะคะ ชมวิดีโอมาก่อนนะคะอยากมาดูของจริงก็ขับรถมาไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็แดดลมลมตกพระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าแล้วเดี๋ยวก็จะขอรีวิวจบเพียงเท่านี้นะคะขอกลับกรุงเทพก่อนนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมเหมียวมาตลอดเลยนะคะสวัสดีค่ะ